สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับผม ป๋ามด อยู่ยาว ลำเพลิน Official ตอนนี้ก็มาอยู่หลังบ้านบอสนะครับผมแฟนคลับครับผม ศิลปินก็มาหลายคนแล้วครับผม นัดซ้อมก่อนลำ
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีน้องปันปันด้วยขอบคุณที่ถือกล้องให้นะคะ เราจะมาตำส้มตำแล้วก็ ทำแตงด้วยเดี๋ยวให้แม่ล้างแตงมาก่อนเดี๋ยวตำมะละกอก่อนมะละกอ
ชมบรรยากาศ หลังบ้านบอสครับผมสวัสดีฮอตดี้
สวัสดีคร
เพจรูปรอ
ับ พบกันอีกแล้วครับวันนี้ยังไม่มาเลยครับยัง
วันนี้ได้กี่คลิปแล้ว
ท่องเพลงอยู่
โอ้โหยากไหม
เพราะว่าอันพอได้รับเพลงใหม่ไหมครับ
เหรอ
ได้รับแกะใหม่สองเพลงเอ้ยเป็นสามเพลงกับเลยลำเรื่องเพลงพี่ช้างนี่แหละครับ
เหรอ
ภาษาฮัก
ภาษา
ครับใช้ในลำเรื่อง พอดีเลย
อ๋อ
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา ใช่ครับผม ใน
ยังไงมีความรู้สึกว่าไง
เจ้าของผลงานเพลง
พี่ช้าง นะ คนจะดังอะไรก็ห้ามไม่อยู่นะ
ใน
นะ
เพราะว่า และ
ร้องเพลง
ใช้ในโชว์สองเพลงครับแล้วก็
ครับผม ร้องเพลงช้างร้องตอนไหนร้อง
ใช้ในลำเรื่องครับ
อ๋อลำเรื่อง
ช่วงลำเรื่องใช่ครับ
อ๋อ
ร้องนี่แหละคู่กับพี่สุ
อ๋อ
ได้ แม่นครับ
อืม
ลำเรื่องครับมันเป็นลำหาเรื่อง ก็เลยต้อง
อืม
ขยันท่องนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นเพลงใหม่เรายังไม่เคยร้อง
ครับ เคยร้องลำเรื่องลำกลอนอะไรนี่เคยไหมเคยไหม
ก็เคยครับ
เคยผ่านมาไหมเคยใช่ไหม
ผ่านมันครับ
เคยรำมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าทำนอง
อ๋อ ทำนอง
ลำเพลินยังไม่เคย
ลำเพลินเนี่ยลำทำนองลำเพลินครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกครับครั้งแรกใช่ครับ
สายยาก็ครั้งแรกไม่เคยร้องเหมือนกัน
ครับมันก็เลยต้องฝึกเป็นพิเศษครับ
ครับ
วันนี้ยังไม่มีคลิปเลยวันนี้
อืม เหรอ เออก็ ถ่ายคลิปก็ถ่ายให้แฟนคลับ FC ไปเรื่อยๆ
ครับผม
ให้แฟนคลับ FC ได้รู้ความเคลื่อนไหวแต่ฮอตดี้
ครับผม
ก็เป็นคน มีอัธยาศัยดีแล้วก็มีความสามารถอยู่แล้ว
ท่องได้ไปเพลง
อืม
บอ บอสามเพลงผมไหม
อืม
เดี๋ยวก็ได้ อีกตั้ง10 กว่ามื้อได้อยู่แล้ว
ครับ
โคตรกดดัน
เดี๋ยวไปเรื่อย
ไม่เป็นหยังดอกแป๊บเดียวได้
แม่
ๆจะดูบรรยากาศครับผม ครับ
นี่นะบ่มีบ่มันหามางูเห่าดอก ตาบ่บอดดอก
บ่มีผิดเนี่ย
เออ อย่าลืมนะพี่น้องอย่าลืม บอกกับพี่ให้น้องหูอีกก่อนวันที่24เด้อ24กันยายน 2565มีการเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ปาดบ่ฮอดพศ
อย่าลืมติดตามผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรซื้อตั๋ว109 บาทพี่น้อง
ป๊าดข้อมูลเพียบ
ผู้ใด ข้อมูลเต็ม
เออผู้ใดมาบ่ได้
อะไรคะไผอยากมาบ่ค่ะบัตรหนา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
งานจักบาท
แต่ก็จะ
บัตรหนางานจักบาท
หน้างาน109 บาทจ้ะ
เอ้า
ห้วย รายละเอียดเนี่ยบ่หน้างานนั่นแต่ว่าขายไอ้ไล่สด
จำได้ว่ารอบก่อนได้120 120 บาท
ไล่สดกลุ่มปิดเพิ่นว่า 109 บาท
อืม
อืมค่ะ
แต่ว่าหน้างานจังสิละสิ150เลยของฉันบ่จัก
อืม
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ก่อน ไว้ซ้ำนี้ทั้งปันปริโยซาเนเอวังก็มีด้วยปากกา
เออเออ
ละชนี
สาธุ เนี่ย
สวัสดีป่ามดด้วยป่ามดอยู่ข้างหลัง
เอา สวัสดีปามดค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องป่ามดก็กำลังมานะ
โอ้กันมือไหนหนาบ่ได้แต่งมานี่รู้สึกว่ากล่อง
อาศัยอาศัย
รู้สึกว่ากล่องหลายค่ะ
หลายหลาย
<chuckles>
วัน
อา
นี้ก็ กำลังทยอยกันมานะคะวันนี้ซ่อมลำ
โอ้ยชอบความตำบักฮุงยายเพิ่งเนาะ
โอ้ยอย่างยายเพิ่ง
แบบว่าต้องซับไหมดังในตำบักฮุงยายเพิ่งอ่ะ
โอ้ยยายเอาบอเอาแบบยายเพิ่งบอเอาแบบยายเพิ่งบอ
หั่นเป็นลูกเต๋าไหม บ่ปวดแขวมันยำยาก
ถ้าเอาแบบยายเพิ่งกระเสียดให้
แบบซีเรียสแบบลูกเต๋า
เออได้เบิดจ้าได้หมดจ้า
ฟ้าดผงสุรสหลายก็บอกผิด
บ่แมนตัวค่ะเกียร์ตัวค่ะ
เกียยังก็เป็นแทงยาวเถอะ
อันเกียร์มันเป็นรุ่นใหม่จ้า อันนี้เกียร์แบบเป็นเม็ดยาว
ฟ้าจำนี่กับ4 นาทีกว่าแล้วเดี๋ยวนี้
อันนี้ตำให้น้องปันปันเดี๋ยวปลามดก็ตำแตงนะครับปลามดชอบตำแตง
เปรี้ยวหวานนะแม่
เออจริงๆนะ
ยิงปลามดแกชอบซดน้ำด้วย
อา รู้ทุกคนแต่ไม่รู้ตัวเองว่าจะกินอะไรไง
ค่ะ
กินแต่แล้วเดี๋ยวเนาะที่นี่แต่ตำเนาะทุกมืออยู่นี่
<chuckles>
ตำป่าตำเมือง
นี่ค่ะ ชอบแบบไหนบอกมาเลยหรือจะตัดแบบ
เคยขายมั่งเปล่าเคยขายเปล่า
เป็นตอน วุ้ยเคยค่ะแต่ก่อนอยู่บ้านขายบ่ได้เซาตีนเซามือเลยค่ะ
เคยทำขาย เหรอ
ไม่ได้เซาตีนเซามือเลยลายแมงวันเมื่อยหลาย
อืม
ค่ะ
แต่ผมขอใส่ถ้วยนะเดี๋ยวผมไปขออนุญาตไปกินข้างนอก
ได้ค่ะได้ค่ะ
เล็กๆพอไม่ต้องมากขอบคุณ ตองอูอย่างสูง
กินรสชาติเดียวกันกับพี่สุไหม
ก็กินขเอาไม่ๆเอาของตองอูเลยรสชาติ
คล้ายๆกันไหมอ่ะ ไม่รสชาติเดียวกันกับพี่สุไหม
ทำไมชำนาญจังเลยอ่ะ
เอาก็แม่ค้าเก่าเก่าจะว่าเขาสนิมไหมคะนาไหม
เออ
บอกบาปไปของหลาย
นี่ค่ะการฝานมะละกอนะคะนี่
หนาวอะไรแตกต่าง
สับไปเลย
เออแต่ก็น่ารักดีปันๆโอเคเลย
เดี๋ยวก็เป็นแดง
อันนี้น่ากิน
มา
สวัสดีค่ะ ป้ากินข้าวหรือยัง
ทำไมรีบจังเลย
ยัง
ยัง
ลูกทางเข้าบ้านยิ่งแบบมา
กินแล้วบางหัน
<chuckles>
ยากอยู่
เฮ้ยเก่งนะ
รู้ไหมว่าแม่ไปบ้านหนูไป
รำกลอน
ฮะ
ส่งแม่มาให้รถแล้วรู้ไหมว่ารถ
ลำเพลินนี่เก่งนะ
ไม่เก่งหรอกป้า
แม่เป็นอะไร
เก่งสิ
พอได้พอได้
ไม่ใช่มันต้องคือเราเป็นน่ะ
ข้างหน้ารถอะตรงอันนั้นอันนี้ข้างล่างน่ะเป็นรอยหมดเลย
เออเป็นน่ะ เป็นน่ะ
หนูกับพ่อเก่งป้าพอได้ค่ะ
อืม อืม
พ่อบอกน้องบอกนุ่งบอกลูกบอกเต้าได้
เอ่อ
เป็นหลืบหมดเลยตรงข้างล่างรถน่ะรถหลืบ
รถดีบอล
คอนโซลไอ้ตรงอันนี้ข้างหน้าต้นกระจังตรง
ยอดเลยอะ แล้วประสบการณ์มีนะ
สุดยอดไหม มีไอ้นั่นแหละค่ะมีประสบการณ์บ่เก่งหรอกมีประสบการณ์
อา รำเขาเรียกรำอะไรลำเพลินใช่ไหม
ลำเพลินลำซอยลำเพลิน
ลำเพลิน <coughs> ลำซอยลำเพลินแล้ว
ค่ะ
ทำให้แน่
กี่ปีแล้วรำมากี่ปีแล้วตรงเนี้ยหลายปีไหม
หนูก็เพิ่งมาอยู่สาวหน่อยอยู่นะป้าลำ
แต่ตัวนี้เตะ
เออ
บ่แม่นโตเด้อ
นานแล้วนะ
ไม่ค่อยได้ลำเลย
เขาเรียกว่าเป็นฟาร์มแล้วนี่
ตอนนี้ก็ รำมาจน ก็ยังโสดอยู่นะตอนเนี้ย
หืม
โสดไหมตอนเนี้ย
ไม่ค่ะ
มีคน
ไม่มี ไม่
อ๋อ
ไม่มี
<chuckles> คือถามว่าโสดไหมบอกไม่อะนึกว่าไม่โสดอ๋อไม่มีใคร
เดี๋ยว
ใช่เปล่า
ไม่มี
เออก็ยังโสดเหมือนเดิม
โสดตลอด
เอออันเนี้ย
พี่มาเบิ่งพี่สนใจตำบักหุ่งพี่
แม่ปิยพรนะ ครองตนเป็นโสดดีกว่านะ
อยู่คนเดียวป๋าสบาย
มันมีความสุขกว่า ใช่ จริงๆนะ
ป๋าโสดไหม
ก็เป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการเลย ต้องดูแลต้องดูแล
นะ เออ
เนาะ
เป็นผู้จัดการจะลาออกแล้ว
ไม่ลาออกไม่ได้
<laughs>
เขาห้ามลา
โอเค โอเค
ที่จะ
ขอบคุณมากนะแม่ปิยพร
ได้หมดทุกคนเลย ได้หมดแล้วก็ได้พูดหมดทุกคนค่ะ
อันคันผู้ใดแจกขึ้นมากก็ได้เว้า
อืม รุ่งนภา
สวัสดีค่ะ
เออออร่าจับเลยนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ จริง ๆ หรือเปล่า
ใช่อีกแล้วซื้อรถสามซ้อนแล้วบัดนี้
บออันนั้นใส่อันนั้นอันนั้นคือ
ใส่หยังวะ
อืม บรรยากาศหลังบ้านครับแฟนคลับ FC ครับผม
ไปขนาด
หลังบ้านอาจารย์สวัสดีครับเนี่ย ครูมาแล้วครับผม สวัสดีครับอาจารย์สุขุมสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ผม
มา
ลำซอยลำเพลินนี่มันยากนะ
แล้ว อุ้ยยากถ้าคนไม่เข้าใจสังวาสจริงๆยากนะป๋าไม่ใช่ธรรมดานะ
เออ แล้วก็ เออมันไม่ธรรมดานะผมดูแล้ว
แต่มันคือถ้าคนเขาลำเป็นแล้วเขาก็
ก็ได้
ได้แหละมันว่าพกๆไป
ก็ คือมันก็ต้องใช้ ใช้เวลา
คือก็ไม่ได้ว่าน้องๆเขาหรอกคือแต่ละคน
อา
เริ่มต้นจากการฝึกมาอะไรก็เลยไปติดทำนองแล้วสังวาสนั้นๆใช่ไหมล่ะ
ครับ
โดยเฉพาะทางขอนแก่นแล้วมัน แบบมันหวานใช่ไหมหวานเอื้อน
อา มันหวานเอื้อนแต่มันก็มีเร็วนะ
หวานเอื้อ ก็มีจังหวะเป็นจังหวะ
มันไปปื๊ดๆๆๆๆๆไปเลยนะ
มีบางจังหวะ
มันมีหวานด้วยเหรอลำเพลินอะ
แต่ลำเพลินของเรามันเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งเป็นสังวาสอีกแบบหนึ่งที่มันอยู่ในโซนของ
อ๋อ
กลางอีสานกลาง
อีสานกลาง
แถวสารคามนี่แหละส่วนมากแล้วที่อื่นไม่ค่อยมี
ครับผม
ถึงมีก็
อ๋อ
ไม่เหลือแล้วแต่ยุคก่อนก็มีแทบทุกจุดนั่นแหละแต่พูดถึงว่า
อ๋อ
มันไม่เหลือ
ของอาจารย์2เพลงยังไม่มีเวลาทำเลย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อา
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยว
ก็โอเคต้องขอบคุณอาจารย์อย่างสูงนะ
ครับผมครับยังไงก็ฝากพี่น้อง
แล้วก็
FC แฟนคลับด้วย
ครับผม
สู่สายใยเพชรบ้านแพง
ครับผม
ตอนนี้กำลังสร้างจะปั้นให้เขา
ครับผม
คือสังวาสเขาเล่นนางเอกได้แหละรูปร่างแต่เราจะให้เป็นนางเอก
ครับผม
สวยร้ายอ่ะ
อา
ให้เป็นสวยร้าย
ครับผม
ให้ <laughs> เป็นสวยร้าย
ครับผม
แต่ในเวอร์ชันของนักแสดงนะไม่ใช่ว่าสวยร้ายแบบ
ครับผม อาโอเค
ชีวิตจริงนะแต่ชีวิตจริงนี่เป็นคนที่น่ารักมาก
เออ เรียบร้อยเรียบร้อย
น้องๆเขาเรียบร้อย
เรียบร้อยมากครับอาจารย์ครับผม
คือ เราจะฝึกให้เขาเป็นแบบดาวร้าย
อา ดี
ที่เป็นนางเอกร้ายประมาณนี้
ครับผมได้ แล้วก็เห็นก็
คือ
ครับผม
character แต่ละคนเรามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมครับอาจารย์
ยิ่งถ้าเล่นทุกบททุกบาท ทุกตัวแสดงมาแล้วเนี่ยยิ่งพลิ้ว แล้วคือเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ในอนาคตได้เลย
อ๋อครับผม
ก็อย่างเห็นเนี่ยอย่างผมนั่นก็คือมันผ่านมาทุกตัว
ทุกอย่าง
ตัวตลกตัวพิธีกร
อืม อ๋ออาจารย์เคยเล่นตัวตลกมาด้วยใช่ไหม
เล่นตลกมาเล่นพิธีกรมาตัวพระตัวเจ้าเล่นมาหมดพระเอกก็เคยเล่นตัวโกงก็เคยเล่น
อ๋อ อ๋อ ครับผม
แต่ผมทำได้ดีที่สุดคือ ตัวร้าย
ตัวร้ายใช่
คือตัวร้ายแล้วกรองมาก็คือตัวตลกนี่แหละตัวโจ๊กเนี่ย
ตลก อ๋อ ตัวโจ๊กนี่ต้องมีพรสวรรค์นะ
โอ้คนที่เป็นตัวโจ๊กได้เนี่ยมัน ผ่านมาทุกรูปแบบนะ
อ๋อ
คือถามว่าทุกคนเคยเล่นอย่างผมไหม
ครับ
แล้วตลกหลายคนเคยเล่นไหมเคยผ่านมาอะไรมันก็ไม่เชิงหรอกมันก็ไม่100%
ครับ ครับ
แต่ผมกล้าพูดได้เลยว่าคนที่มาเล่นตลกได้เนี่ยส่วนมาก จะผ่านการแสดงมาแทบทุกบทบาท
ประสบการณ์เยอะอา
อาศัยประสบการณ์
ครับวันนี้ก็
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าตัวตลกถ้าเรายึดถือในตรงเนี้ยซื่อสัตย์กับอาชีพของเราเนี่ยตัวตลกตัวโจ๊กเนี่ย
นัด ครับ
หากินได้ตลอ
กินได้ยาว
ดชีวิตไขเลยแหละถ้าไม่ไหวก็หยุด
ครับผม อืมนอกจากร่างกายไปไม่ไหว
หลายคนที่ สละชีพเพื่อชาติ
ครับผม
ตายอยู่ในคราบนักแสดงก็เยอะพ
คูรับ
ดตรงๆ
อา
แต่นั่นคือ นักแสดงที่เขามีพรสวรรค์เยอะๆใช่ไหม
ครับ อา
เราก็ลูกชาวไร่ชาวนาเป็นเกษตรกรศิลปินเกษตรกร
ครับ แต่ผมไปบ้านอาจารย์บ้านอาจารย์สวยโอ้บรรยากาศดีมากเลยแล้วก็เป็นแบบว่าโอ๊ย
ศิลปินเกษตรกรทำทุกอย่าง
มันบรรยากาศดีอะ
มันเป็นบรรยากาศลูกทุ่ง
ลูกทุ่งแต่มัน
บ้านสวน
บ้านสวนมันมีความสุขนะ
มัน
บริสุทธิ์อากาศ
อากาศปลอดโปร่งดีนะ
ครับผมใช่ๆสวยๆ
อากาศปลอดโปร่ง
ครับขอบคุณแฟนคลับ FC กับอาจารย์สุขุมครับผม
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ที่ให้เก็บความรู้กับ
ยังไงก็ ส่งเสริมสนับสนุนอสุขุมบ้างเด้
ครับผมติดตาม
อ
อาจารย์สุขุมนะ
ครับ
อ๋ออาจารย์สุขุม
ลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official ครับอาจารย์สุขุมก็เปิดช่อง
ครับเขามีช่องของตัวเองเหมือนกันแต่ส่วนมากเขาไม่ได้ทำมันยุ่ง
ครับครับผมก็แฟนคลับ
เขามีแต่น้องๆหลายคน
FC ติดตามอาจารย์ บุคลากรผู้อยู่เบื้องหลังของสาวน้อยนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม
สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาชมขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดไป สวัสดีครับ